สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร หมวยสุภาภรณ์ จากนางร้ายตัวท็อปสู่ชีวิตตกอับ หากจะเอ่ยชื่อนางร้ายอันดับต้นๆ ก็ต้องมีชื่อของหมวยสุภาภรณ์คำนวณศิลป์ติดหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอน เพราะไม่ว่าเธอจะรับบทนางร้ายละครเรื่องไหนๆ ก็ปังเป็นพลุแตก คนหมั่นไส้ทั้งประเทศตลอด แต่ตอนนี้ได้หายหน้าห่างจากหน้าจอไปพักใหญ่ ล่าสุดหมวยสุภาภรณ์ได้เปิดใจถึงเรื่องราวในชีวิตตอนนี้ จากนักแสดงแถวหน้ากลับกลายเป็นซุปตาตกอับ ชีวิตดิ่งจนถึงจุดต่ำสุด ยอมรับว่าใช้ชีวิตประมาทและไม่โทษใคร จากชีวิตที่เคยหรูหราใช้ของแบรนด์เนม มีเงินในบัญชีหลายล้าน เพราะเกิดมาในครอบครัวที่รวย ระดับที่ไม่มีแค่เครื่องบินส่วนตัวเท่านั้น เป็นลูกคุณหนูที่ไม่รู้จักคำว่าลำบากมาก่อน แต่สุดท้ายครอบครัวก็แตกแยก พ่อยิงตัวตายเพราะถูกโกง สุดท้ายไม่เหลืออะไรเลยส่วนสาเหตุที่ทำให้ชีวิตต้องลำบากถึงวันนี้ก็คือ หนึ่ง ความประมาทเรื่องการใช้เงิน สอง ลงทุนอะไรก็ถูกโกงไปหมด สาม รักใครแล้วทุ่มเทสุดๆ เวลาที่มีคนบอกว่าลำบาก เราก็ช่วยทันที โดยไม่มองตัวเองเลยว่าจะมาถึงจุดนี้ ทุกวันนี้ยังมีหมายเรียกค้างอยู่ ซึ่งหนึ่งกุมภานี้ถ้าไม่มีเงิน ห้าพัน บาทไปจ่าย ก็จะได้เข้าไปอยู่ในคุกแน่ๆปัญหามรสุมต่างๆ รวมถึงหนี้นอกระบบ ทำให้คิดว่าอยากจบชีวิตตัวเอง ซ้ำยังป่วยด้วยโรคไบโพล่าและโรคซึมเศร้า ทุกวันนี้ยังต้องพึ่งยาหมออยู่ ตอนนี้แค่อยากได้เพียงโอกาสเท่านั้น สำหรับคนที่เห็นคุณค่าของหมวยนะคะ หมวยแค่ต้องการงานที่จะกลับไปทำ แล้วก็ขายผลิตภัณฑ์ที่หมวยรังสรรค์ขึ้นมาให้มันออกตลาด อยากให้คนไทยได้ใช้ หมวยแค่อยากได้เพียงโอกาส กลับไปรับเล่นละคร กลับไปสร้างความสุขได้เหมือนเดิม ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ teenee ดอท คอม วันบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ